สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปรับความขาวและความสว่างเฉพาะบางพื้นที่หรือว่าบางตำแหน่งบนรูปภาพ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store หลังจากนั้นแตะที่ช่องค้นหา และพิมพ์คำว่า SnapSeed S N A P S E E D แล้ว ค้นหาครับ มันก็จะเด้งมาที่แอปเลยนะครับ แตะที่ไอคอนเพื่อขยาย หลังจากนั้นติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน แตะที่เครื่องหมายบวก อนุญาต หลังจากนั้นแตะที่รูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้ ผมจะเป็นรูปภาพผู้หญิงสีดำผิวสีดำนี้นะครับ แตะเข้าไป มันก็จะเด้งมาหน้าแอปเลยนะครับ ด้านล่างครับ แตะไปที่เครื่องมือ นี่ตรงกลางครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะที่อุปกรณ์ของเรานะครับ เครื่องมือของเราก็คือแปรงตรงนี้ แตะเข้าไป แล้วมาเลือกในส่วนของ ตรงนี้ครับ การรับแสง แตะเข้าไป พอเราแตะเสร็จปุ๊บสังเกตว่าตรงการรับแสงตรงนี้นะครับ มันจะมีค่า เป็นตัวเลขบอกอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราแตะที่อักษรชี้ขึ้นนะครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นจาก 0.7 ก็จะเป็น 1.0 นะครับ อันนี้คือสุดแล้ว 1.0 คือสูงสุดแล้วนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เป็นลูกศรชี้ลงก็คือการลดค่าการรับแสงนั่นเองนะครับ แล้วก็แตะเข้าไป 0 แต่จาก 1.0 เป็น 0.7 แตะอีก 0.3 แตะอีก ก็จะกลายเป็นยางลบ แตะอีก อาจจะเป็น0 ลบ 0.3 นะครับ แตะไปอีก ลบ 0.7 แตะไปอีก จะเป็น ลบ 1.0 นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ในส่วนนี้ผมจะทำการเปลี่ยนสีผิวของผู้หญิงคนนี้ให้กลายเป็นสีขาวสว่างขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถเลือกจุดที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ไม่จำเป็นจะเฉพาะเป็น หน้าหรือมืออะไรประมาณนี้ เราเลือกได้เลยนะครับนะอยู่ที่เรา โอเค เราจะทำการตั้งค่าการรับแสงนะครับ ตอนนี้มันติดลบอยู่ ให้เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อย มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับ 0.3 0.7 1.0 นี่คือสุดแล้ว ผมขออนุญาตเป็นเพิ่มสุดเลยจะได้เห็นภาพชัดนะครับ พอเราเลือกระดับการรับแสงสูงสุดแล้วนะครับผมอยู่ที่เราต้องการจะเอาระดับไหนแล้วแต่ พอเราปรับในส่วนของการรับแสงเสร็จให้ใช้นิ้ว นะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แตะนะครับแตะค้างและลากไปบริเวณที่เราต้องการให้มันมีการ เรียกว่าเพิ่มความสว่างหรือว่าความขาวนั่นเองนะครับตรงบริเวณที่เราต้องการนะใช้นิ้วแตะแล้ว ลากหรือว่าถูไปอ่ะคุณผู้ชมนะครับโอเคผมจะใช้นิ้วแตะที่บริเวณใบหน้าก่อนนะครับ นี่ฮะ มันก็จะขาวเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เราก็อันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเขาเรียกได้ว่าจนมันเต็มบริเวณที่เราต้องการนะครับบริเวณใบหน้าก็พอก่อนเราเลื่อนมาตรง มือตรงมือโอเค เรียบร้อยนะครับเอาละ คราวนี้เรามาดูว่าที่เราใช้นิ้วละเลงละเลงไปเนี่ยมันพอดีไหมนะครับแล้วก็มาแตะที่ลูกตานี่ลูกตาตรงนี้ ด้านล่างนะฮะขวามือแตะไปปึ๊บ นี่ครับมันจะเป็นสีแดงนะฮะนี่ก็คือบริเวณที่เราใช้นิ้วนะครับละเลงลงไปตอนนี้มันจะมีส่วนเกินอยู่เนี่ยฮะมันจะเกินในส่วนของพื้นที่ที่เราต้องการนะครับวิธีการลบออกก็คือให้คุณผู้ชมมาแตะตรงนี้ การรับแสงที่มีเป็นลูกศรชี้ลงเนี่ย แตะลงมาให้กลายเป็นอย่างตรงนี้ให้มันเป็นอักษรคำว่ายางลบนะครับแตะลงมา แตะลงมา 0.3 แล้วเอาแตะลงมานี่ครับมันจะกลายเป็นยางลบ หลังจากที่ตรงนี้เป็นยางลบแล้วเราสามารถที่จะ ใช้นิ้วแตะบริเวณที่เป็นส่วนเกินที่เราลากเอาไว้ครับโอเคใช้นิ้วจีบนะครับคุณผู้ชมใช้นิ้วจีบแล้วขยาย นี่ครับใช้นิ้วจีบแล้วขยายขึ้น เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ โอเค ใช้นิ้วนะครับ นี่ครับลูดไปลบบริเวณที่มันส่วนเกินออกมาคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเรายัง ถ้าเกิดเราสงสัยอยู่มันเกินหรือเปล่าเราก็แตะที่ลูกดวงตาครับด้านล่าง ปึ๊บ โอเคแตะอีกเป็นสีแดงนะครับใช้นิ้วจีบ แตะที่ดวงตาครับเพื่อดูว่า มันระดับไหนนะครับมันอยู่ บริเวณไหนนะครับไม่ใช่ว่า ลบออกไปเกินนะครับคุณผู้ชมเอาดูใหม่เอาใหม่เป็นสีแดงก่อนใช้นิ้ว ปึ๊บนี่ครับ แตะดวงตาโอเคแตะดวงตาอีก เรามาดูตรงนี้ครับ ลบด้านนี้บ้าง เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชม ใช้นิ้วลบไปบริเวณที่เกินมา ตึ๊บโอเค ต้องใจเย็นหน่อยนะครับคุณผู้ชมโอเค ตอนนี้แตะที่ดวงตาสิ นะครับโอเคไม่มีล้ำเส้นไม่มีเกินแล้วนะครับใช้นิ้วจีบให้มันอยู่ ใน ส่วนของนะภาพปกติโอเคเรามาแตะที่ดวงตาอีกครั้งหนึ่งไม่มีส่วนเกินแล้วนะครับคุณผู้ชมลองดูดีไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีเกินแล้วเราก็แตะดวงตาไป เรียบร้อยครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วพอใจแล้วนะครับเราก็แตะเครื่องหมายถูกด้านล่างขวามือเลยนี่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วมาแตะตรงส่งออกด้านล่างขวามือนี่ตรงนี้ส่งออกปึ๊บ แล้วมาแตะบันทึก นี่นะครับแตะบันทึกปึ๊บ โอเค บันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ กดปุ่ม Home ออกไป แล้วไปดูที่แกลเลอรี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ จะเห็นว่านะครับต่างกันลิบลับเลย อันนี้หลังจากที่เราทำการ ปรับแต่งแล้วนะครับ ให้เป็นความขาวความสว่างขึ้น อันนี้คือภาพ original หรือว่าภาพดั้งเดิมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการปรับความขาวและความสว่าง เฉพาะบางจุดนะครับ บนรูปภาพนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ